พระเครื่องทั้งหมด 13 องค์ สนใจจะเช่าครับ แต่จะเลือกพลังเด่นเพียง 2 องค์ ถ้าเลือกทั้งหมด 13 องค์ คงต้องใช้เงินหลักหมื่นบาท ทั้งหมดสนใจจะเช่าครับ จะเลือกพลังเด่นและเลือกเพียง 2 องค์ ถ้าเช่าทั้งหมดคงจะจ่ายเงินหลักหมื่นบาทครับ วันนี้พามาชมภาพพระเครื่องทั้งหมด 13 องค์นะครับ ที่ได้ส่งมาหาข้อมูลจับพลังพระเครื่อง เพื่อจะคัดเลือกเพียง 2 องค์นะครับ เพราะว่าถ้าเช่าทั้งหมดต้องใช้เงินหลักหมื่นบาทนะครับ สมมุติว่าตัวเลขกลมๆนะครับ พระเครื่ององค์ละ 1,000 บาท ถ้าเช่าทั้งหมด 13 องค์ก็คือ 13,000 บาทใช่ไหมครับ อันนี้คือใช้ข้อมูลพลังพระเครื่องมาคัดเลือกพระเครื่องที่มีพลังเด่น ที่สุดที่เราต้องการเพียง 2 องค์ ก็จะจ่ายเงินเพียง 2,000 บาท คุณเห็นส่วนต่างในการใช้ข้อมูลพลังพระเครื่องไหมครับ กับการไม่ใช้ข้อมูลว่าการใช้จ่ายเงินจะต่างกันจำนวนแค่ไหน และส่วนที่ต่างกันนั่นคือคุณจะมีเงินมากขึ้น และทุกคนที่นำวิธีนี้ไปใช้ได้ผลลัพธ์คือมีเงินมากขึ้น และได้ของดีกว่าวิธีเดิม ไปดูกันครับว่าพระเครื่องทั้ง 13 องค์เป็นของหลวงพ่อท่านไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ ทั้งหมดสนใจจะเช่าครับ จะเลือกพลังเด่นและเลือกเพียง 2 องค์ ถ้าเช่าทั้งหมดคงจะจ่ายเงินหลักหมื่นบาทครับ สมเด็จขี่สิงห์ปี 21 หลวงพ่อกวย สมเด็จหูบายศรีพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อกวย รูปหล่อแม่ธรณีหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วปี 2552 สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ปี 54 หลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสก สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศทะลุซุ้มหลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสก พระสมเด็จกสิณไฟพิมพ์ไกเซอร์วัดถ้ำสะพง เพชรพญาธรหลวงปู่หมุนวัดซับลำไยปี 43 ลูกอมหลวงปู่หมุนวัดซับลำไยปี 43 แหวกม่านวัดซับลำไยหลวงปู่หมุนปี 54 แหวกม่านทาทองหลวงปู่หมุนวัดซับลำไยปี 43 ปกโพหลังแม่ธรณีหลวงปู่หมุนวัดซับลำไยปี 43 ปกโพหลังแม่ธรณีหลวงปู่หมุนวัดซับลำไยปี 54 พระศิวลีหลังแม่ธรณีหลวงปู่หมุนวัดซับลำไยปี 43 ได้เห็นพระเครื่อง 13 องค์ไปแล้วนะครับ นี่คือวิธีคัดเลือกพระเครื่องว่าองค์ไหนจะมีพลังเด่นถูกใจตัวเองมากที่สุด และทำให้ประหยัดเงินได้จริงๆนะครับ ทุกคนที่นำไปใช้ประหยัดเงินได้กว่าวิธีเดิมๆ พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ต้องการจับพลังพระเครื่อง 5 องค์หรือ 10 องค์นะครับ ส่งมาได้ตาม ID Line ข้างล่างนี้เลยครับ